แตกเลยบ่
ครับ
แต่ว่าก็ยังแลนได้อยู่
ได้อยู่
เขาไปซื้ออะไรใส่นี่
ผมก็บ่ทันได้ซื้อจักเทื่อ4-5 ปีแล้ว
อยู่ใส่มีขายป่ะ
สงสัยสิสั่งแต่พุ่นละสิสั่ง
ศูนย์มันเหรอเนาะ
เพื่อว่าล่ะ
เออ อันนี้ออกมาได้ใส่ซะนี่กุมมาว่าบ่
อันมันมีเฮียคนหนึ่งคนเอามาขายบึงกาฬ
โอ้
เฮียหยัง
อยู่สี่แยกกันบ่
เฮีย ที่นี่มันไฟแนนซ์มัน โหดเนี่ย ไฟแนนซ์ดาว500,000หาเงินใส่ละพี่
โอ้
ไฟแนนซ์ มันบ่คือ
เหมือนหัวแล้วนั่นนี่เนาะ เอามาอีกเลยเอามาอีกเลย
พอรถเกี่ยว
เอามาแล้วบอก
รถปีกายก็ปีรถเกี่ยว
โอ้เหมือนงวดแล้ว
เกี่ยว3 ปี ตัวนี้
เอาซี่เก่ามาอีก
ได้อยู่ที่เก่า มาดันหน้า
เออ คู่กันพอดีเลย
ตัวนี้
มันแมนเนี่ย
มันยังแห้งบ่ปานใด
เออ
แต่ว่ามันสูงดันมวนได้ดันดีเด้
เออดันมวน ไงด้วย
คันซุม คูโบต้ามันแห้งอยู่แต่ว่ามันบ่ไปมันฟรีเด้
ฟรี
มันฟรี
อันนี้ไปลอยลอยลอยนี่
ร้อย
บ่มีฟรี
บ่ฟรี ตัวนี้ประหยัดเด้
500ได้บ่มืดมือนี่
500ครับ
น้ำมันถึงเนาะช่วงนี้เนาะ
ประมาณนั้นแหละ ถือแพงกับประมาณนั้นแหละไอ้
นั่นบ่
เพราะว่ามัน3สูบด้วย
ต้อง3สูบ
3สูบตัวใหญ่ดันดี
45แรงมาเนาะ
45
45หรือ47นี่47มั้งนี่
45แต่ว่านิวฮอลแลนด์มันจะเป็น47
เออ
ครับ
47แรง
แม่น
3สูบ
3สูบ
8เกียร์เดินหน้าถอยหลัง
เกียร์ธรรมดาเนี่ย
เออเกียร์ธรรมดา ถ้า8เกียร์เนาะ
ตัวนั้นน่ะ8เกียร์
โอ้ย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  โอ้ย
มันขับโหด
มันขับโหดอะไรนะ มาซ้อนกันจังได๋เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ครับทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับผมครับบ่าวบอมคนมากรถ มาดูอีกคลิปครับคลิปนี้พาพี่น้องครับ มาดูรถไถนาครับ เป็นแท็กเตอร์ครับ Ford New Holland ครับ TT 45 กำลังไถนานะครับท่านผู้ชม ไถหุ่นหน้าครับพี่น้อง คันนี้ก็ แรงม้าก็อยู่ที่ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ จำนวนแรงม้าอยู่ที่47แรงม้าครับ เป็นเครื่อง3สูบครับเครื่องยนต์3สูบ ขับเคลื่อน4ล้อครับ 4WD ระบบเกียร์เป็นแบบ shuttle ครับ8เกียร์ถอยหลังเดินหน้าครับ มาดูกันเลยครับ กับการทำงานครับไถนาครับ มาดูต่อกันเลยครับ น้ำหนักตัวรถนะครับเฉพาะตัวรถนะครับพี่น้อง คันนี้ก็อยู่ที่ 2,165 กิโลครับ ว่าคือไถผ้ากลางสิเนาะแบบนี้เนาะ เอา เฮ็ดเอาครับกับมันง่ายครับ โอ้ผานหนายกได้สูงอีหลีครับพี่น้อง ผานหนายกได้สูงมากครับท่านผู้ชม เจ้า TT45 ครับ Ford New Holland 5 ปีครับ5 ปีซื้อมาได้5 ปีแล้วครับคันนี้ ยังแจ่มอยู่แล้วครับกิ๊บกิ๊บเลยพี่น้อง โอ้ต่อครับต่อไม่ครับ ว่าใส่ปัญหา สบายมาก วันนี้ไถพรวนนะครับ วันพรุ่งนี้ก็น่า จะทำการหว่านข้าวแล้วก็ปั่นครับเรียบร้อยครับ ที่หว่านเขาตั้งหัวปีแต่เนาะเดือนเมษาครับ ตรงนี้จุดนี้น่าจะเป็นแบบมองรับน้ำพี่น้อง ก็ต้องว่านแต่หัวปีครับ เป็นหน้าไก่คล้องครับใกล้แม่น้ำครับพี่น้อง ใกล้ห้วยพี่น้อง คือต้องว่านไว้ตั้งหัวปีเลยครับแถวนี้ พ่อ เออ เจอตอครับ เจอตอเป็นตอแค้นครับตอไม้แค้นครับพี่น้อง ค่อนข้างเยอะครับ เป็นหากไม้แล้วครับพี่น้อง ตอใหญ่มันก็บ่มีแล้วครับเพราะว่าเฮาก็ ขุดถิ่มหมดแล้วครับก็เหลือหากมันครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถด้วยนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปครับกดไลค์กดติดตามให้แน่ครับเพื่อเป็นกำลังใจครับให้บ่าวบอมคนมักรถครับ สร้างสรรค์คลิป รถไถรถแมคโครรถดำครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับเกี่ยวกับเครื่องจักรกลครับพี่น้อง สำหรับคนมักรถครับ ตอนนี้ก็จะมีแต่คลิปรถไถครับส่วนมากรถแมคโครรถดำก็บ่ค่อยมีปานใดครับ มาเบิ่งรถ ไถครับพี่น้องเบิ่งไปก่อนครับรถไถครับพี่น้อง เอา หนาหน้าครับช่วงนี้